น่าเชื่อเลย โอ้ยกอดอาจารย์เอาสองมือกอดแล้วล้าง
กินเหรอ
นี่เอาสองมือกอดนี่ดูดิอาจารย์มาดูดิ ดูเอามือสองมือเนี่ยดูดิเอาสองมือล้างแล้วเนี่ย
กินอร่อยเลยเนี่ย กินอร่อยเลย
สองมือประกบกันดูดิ
กินอร่อยเลยเนี่ย
เออเออเออ เออ
แล้วถ้าเกิดเราไม่ถอนให้มันมันจะกินเป็นเหรอ
นั่นน่ะสิ
มันจะล้างออกมาได้เหรอหรือมาไปถอนเอาหรือมาไปเขี่ยเอามันอาจจะเป็นไปได้นะมันอาจจะขุดขุดขุดก็ได้
เหนื่อย เหนื่อย ปล้ำก็เหนื่อย โยมไม่บอกนี่ไม่รู้เลย
ตัวนี้น่าจะเหมารวมกันแล้วเนี่ย ด้าน ด้าน แล้วก็ด้านใต้2-3 จุดและด้านหลังทำเป็นตรงหม้อแปลงทำลงมาครึ่งหนึ่ง อ่า ใช่ ตรงหัวมุมอ่ะหัวมุมอ่า ตรงหม้อแปลงไฟทำเป็นเก้าอี้ตรงนั้นอ่ะ แล้วก็มียึดเข้ามาตรงแทงน้ำ นี่คือ